สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ทริคเล็กๆนะคะ จากประสบการณ์ตัวเองที่เรียนภาษาจีนมาประมาณสามเดือนแล้วทุกคนก็今天我想跟大家
大姐，大姐，大姐。
大家分享几个学中文的小小技巧เออ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นซับให้นะคะว่าเราพูดว่าไปว่าอะไรก็ถ้าพูดสำเนียงแบบตรงไหนแบบผิดๆเล็กๆน้อยๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เราก็เพิ่งจะแบบหัดพูดหัดกล้าพูดอะไรอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าเราเรียนด้วยตัวเองมาประมาณสามเดือนทุกคน แต่ว่าต้องบอกตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเราเรียนเพื่อใช้แบบคำศัพท์ในชีวิตประจำวัน เราไม่ได้เรียนเพื่อไปสอบ เอช เอช เค นะตอนนี้นะณตอนนี้นะคะ ทุกคนเออเราเรียนเพื่อใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน เรายังไม่ได้แบบเรียนเพื่อสอบ เอช เอช เค แต่ว่ามันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบมันก็จะมีช่วงเวลาที่เราแบบเอ่อคัดคำศัพท์ต่อระดับ เอช เค เหมือนกัน เพราะว่าในช่วงนี้เราก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคัดคำศัพท์แบบพื้นฐานง่ายๆเป็นระดับหนึ่งนะคะทุกคนเออก็ช่วงนี้ก็จะแบบพยายามจำระดับหนึ่งให้ได้มากที่สุดก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะเลยเลยไประดับสองเหมือนกันนะทุกคนเออเวลาคัดคำศัพท์เราก็จะแบบระดับหนึ่งกับสองแบบผสมกันไปเหมือนกัน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเคยลงคลิปใน TikTok ไป แล้วก็มีคนมาถามหลายคนเหมือนกันว่าเริ่มเรียนจากอะไรเหรอคะอะไรเงี้ยเออเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเราเรียนเพื่อใช้เอ่อในชีวิตประจำวันใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ปตรี แต่ว่าเรามีแผนที่เราจะไปต่อปโทที่ประเทศจีนนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะเออ ก็จะบอกว่าก็ปโทเรามีแผนเนาะที่จะไปต่อที่ประเทศจีน แต่ว่าตอนนี้ปตรีเราก็ทำหน้าที่เด็กปตรีของเราให้ดีที่สุดไปก่อน แล้วก็เจ็ดวันเราเรียนภาษาจีนสามวันทุกคนต่อหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ไม่ได้เรียนแบบกดดันนะคะ ในระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมา เราไม่ได้เรียนแบบกดดันคือในในหนึ่งวันอะเราเรียนอะไม่เกินสองชั่วโมงทุกคนแล้วเราก็เขาเรียกอะไรนะ เราเรียนวันละไม่เกินสองชั่วโมงก็จริง แต่ว่าเราแบบทำแบบสม่ำเสมออะทุกคนเออเราเน้นแบบทำสม่ำเสมอให้เป็นนิสัยของตัวเอง เพราะว่าช่วงแรกๆอะเรารู้สึกแบบมันต้องใช้ความอดทนมากๆทุกคน เพราะว่าเรียนช่วงแรกๆอะมันเออหมดเลยทุกคนมันแบบมัน
ยากมาก
ตอบคำถามนี้ก่อนว่า ถ้าเออเขาเรียกว่านะมีคนถามเรามาใน TikTok เนาะว่า เริ่มเรียนจากตรงไหนเราบอกเลยว่าเริ่มเรียนจากพินอินนะคะ ไม่ว่าแบบคุณจะแบบอยากเขาเรียกอะไรนะคือถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนในการเรียนภาษาจีน เราแนะนำเลยว่าให้เริ่มจากพินอินทุกคน เพราะว่าพินอินอ่ะมันช่วยในการออกเสียงในการอะไรอย่างเงี้ยของเราอ่ะให้มันดีขึ้นจริงๆนะ
秦香莲的三十二十岁了装个当。
เออถ้าเราเริ่มจากพินอินก็การออกเสียงการแบบอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโอเคมันง่ายขึ้นแล้วก็เราก็จะมีแบบ <laughs> พลังใจในการเรียนนะคะทุกคนก็เราแนะนำเนาะว่าให้เริ่มจากพินอินเลยถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มเรียนตรงไหนอะแล้วก็มาพูดต่อเมื่อกี้พูดถึงตรงไหนแล้วอะทุกคน แป๊บนึง <laughs> อ่ะอ๋อแล้วก็ โอเคโอเค <laughs> เอ่อ <laughs> ลืม อ๋อใช่เมื่อกี้เราพูดถึงว่าเออเราเรียนแค่สามวันต่อหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็ในหนึ่งวันเราเรียนไม่เกินสองชั่วโมงเราเราเรียนแบบไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเนาะเราไม่ได้เรียนแบบกดดันตัวเองต้องเรียนแบบเจ็ดแปดเก้าสิบชั่วโมงอะไรเงี้ยเราไม่เราเรียนไม่เกินสองชั่วโมงต่อวันทุกคนแต่ว่าเราที่เราพูดไปเมื่อกี้เนาะว่าเราทำแบบสม่ำเสมอเออแล้วก็จะมาแนะนำสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะเป็นทริคที่เราแบบใช้ทำแล้วรู้สึกว่าเราพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นถึงจะไม่ได้แบบเก่งระดับแบบสื่อสารพูดได้คล่องแต่เรารู้สึกว่าเรารู้คำศัพท์มากขึ้นเราเข้าใจในบริบทง่ายๆในชีวิตประจำวันได้มากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนก็อย่างแรกที่เราซื้อมาเราตัดสินใจซื้อมาแบบเรียนด้วยตัวเองก็คือเล่มนี้ทุกคนอันนี้ไม่มีการสปอนใดๆนะคะเราซื้อมาใช้เองจริงๆต้องบอกตรงนี้ก่อนนะคะก็อันนี้เป็นเล่มแรกเลยที่เราตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าอย่างแรกเราเป็นคนที่ชอบหนังสือที่มันมีสีสันค่ะทุกคนเราชอบหนังสือที่มันมีสีสันไม่ชอบหนังสือที่แบบว่าเรียนแล้วแบบเอออะไรอย่างเงี้ยตัวหนังสือเยอะเอออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออถ้าเป็นเมื่อก่อนอะอาจจะทำได้แต่ว่าเป็นแบบพอตั้งแต่เราเริ่มแบบ เขาเรียกอะไรนะไม่ได้เป็นเด็กสายวิทย์คณิตอะมันก็เลยรู้สึกว่า เริ่มเริ่มแบบอ่านหนังสือเยอะไม่ค่อยได้แล้วก็เลยต้องแบ่งเวลาแบบเอาที่เราไหวอะไรเงี้ยทุกคนเออเราก็เลยเหมือนแบบเออเอาอะไรที่มันเข้าใจง่ายเอาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบชอบหนังสือเล่มนี้ตรงที่ว่าเขาแบบ เนี่ยทุกคนมันเป็นแบบสีสันน่ารักสดใสเวอร์นี่ปะ แบบมันมันเลิศอะ เนี่ยมันเป็นสีทุกหน้าเลยอุ๊ยแล้วก็แบบตัวเล่มเขาก็จะแถมเหมือนแบบเนี่ยรวมคำศัพท์มาให้ด้วยนะเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบ รวมคำศัพท์มาให้เยอะมากเลยในในเล่มนี้เนาะแล้วก็จะมีตารางพินอินให้ด้วยนี่ ก็จะมีตารางพินอินให้ ซึ่งดีนะทุกคน นี่ ก็จะมีตารางพินอินอันนี้มาให้เรา ด้วยเหมือนกันหนึ่ง ขอเก็บก่อนนะ เราใช้จนแบบมันจะขาดแล้วอะ <laughs> เราใช้จนมันจะขาดแล้วทุกคน แป๊บนึงนะ เออ แล้วก็มีที่คั่นมาให้นะคะ เป็นที่คั่นแบบนี้น่ารักมาก แล้วก็เป็นอีกอันนึงที่เราซื้อมาเป็นเซตเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นบล็อกนี้ ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะ มันจะเป็นหนังสือแบบสมุดจำจีน ซึ่งเราซื้อมาก็จริงแต่ว่าเราอะเขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ได้คัดลงไปในเล่มนะคะ ทุกคน เราเอามาดูลำดับขีดแล้วเราก็จะมีสมุดแยกนะคะ สมุดคัดจีนแยกนั่นเองทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์เนาะ ก็เราอ่ะไม่ได้เอามาคัดลงในนี้ อุ๊ย ร่วงหมดเลย เราไม่ได้เอามาคัดแบบในนี้ แต่ว่าเราอ่ะเอามาดูลำดับขีด แล้วก็ เอามาคัดลงสมุดของเราเล่มนี้ เห็นไหม นี่ เราก็จะมีสมุดคัดจีนไว้ของสำหรับตัวเอง นี่ ใช่ แล้วก็จะมีแบบ เอาไว้คัดของตัวเอง เราก็จะแยกแยกอันนี้ แล้วก็อันนี้มันดีนะทุกคน ก็คือมันเป็นแบบห่วงแบบนี้ทุกคนสามารถ refill กระดาษได้เรื่อยๆนะ นี่ นี่เราสามารถ refill กระดาษอะใส่เข้าไปเรื่อยๆได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนแบบเราซื้อมาใส่ห่วงเองเนาะ ก็เป็นเหมือนแบบสมุดคัดจีนแบบ ดี ไอ วาย refill เป็นสมุดแบบ refill นะ ดีมาก ทุกคนไปหาซื้อได้ในแอปส้มนะคะ ลอง ลองไปหาดูนะในแอปส้มเยี่ยมมากๆเลย เว้ย ปิดไม่ได้ เอ้ย ปิดไม่ได้ เดี๋ยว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  ใจเย็นนะน้อง เอ้ย โอเค แล้วก็อันนี้ก็ผ่านไปเนาะสำหรับ เอ่อ เล่ม เล่มคัดจีน ซึ่งในหนึ่งเล่มอะคำศัพท์เยอะมาก แล้วมีแบบห้าเล่มอะทุกคน คำศัพท์มันแบบเยอะมาก เยอะมากๆ นี่เล่มห้าอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ คำศัพท์เยอะ แล้วก็จะบอกว่าในหนังสือเขาอะทุกคน มันจะมีให้เราทบทวนแบบท้ายบทตลอดเวลาเลยนะ แบบพวกคำศัพท์อะก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะแบบจำได้หรือไม่ได้ แต่ว่าเราอะ เราไม่ได้แบบเอาเล่มเล่มข้างในอะอุ๊ย อุ๊ย ขอโทษค่ะ เราไม่ได้เอาเล่มข้างในอะมา มาใช้อยู่แล้วทุกคน แล้วก็เราเขาเรียกว่าอะไรนะ พอเราคัดเอา เอาคำศัพท์ในเนี้ยอะ คนฟังงงไหมอะ <laughs> ตอนนี้หนูเริ่มงงตัวเองละ เราเอาคำศัพท์ในนี้มาคัดลงในสมุดของเราใช่ไหมเอ่อ ในหนึ่งวันเราจะคัดประมาณ ห้าถึงแค่สิบคำเนาะช่วงแรกๆนะ ถ้าเป็นช่วงแรกๆเราจะคัด ห้าถึงสิบคำ แล้วก็นี่ทุกคนเราจะมี กระดาษ เอ สี่ แบบนี้ อืม เราจะมีกระดาษ เอ สี่ แบบนี้ แล้วก็ กับสมุดอันนี้ใช่ไหม คือในเล่มอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ คือพอเราเราคัดเล่มสมุดของเราเสร็จอะสมมุติเราคัดเสร็จห้าคำเราก็จะมาเปิด เปิดแบบฝึกหัดข้างหลัง นี่ เราจะมาเปิดแบบฝึกหัดข้างหลังของที่เขาให้มานะคะ นี่ เราก็จะเอามาทำข้างในนี้เหมือนกัน ก็คือเป็นการทบทวนนะคะ ก็อย่างนี้เห็นปะนี่เขาก็จะมีเหมือนแบบคำภาษาไทยมาให้ เราก็ต้องเขียนภาษาจีน แล้วก็เป็นพินอิน ก็คือเป็นการทวนคำศัพท์ คือเราคัดอันนี้เสร็จอะเรามาทวนคำศัพท์แบบฝึกหัดในเล่มนี้ เก็ตป่ะทุกคนเออ แล้วพอเราทวนคำศัพท์ในนี้เสร็จแล้ว เราก็จะปิดทุกอย่างลง แล้วเราก็จะเหมือนแบบโอเคในห้าคำวันนี้เราจำอะไรได้บ้าง เราก็จะเอามาคัดลงแบบนี้ทุกคน เราก็จะเอามาคัดลงแบบนี้ ก็คือแรนดอมขึ้นมาเลยนะคะทุกคนแบบว่า อ่ะ อันแรก อันแรกเราก็จะเขียนเป็นตัวจีนแบบนี้ทุกคนเห็นปะ แล้วเราก็จะปิด ปิดอะเออ หาอะไรมาปิด แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ปิด <laughs> ทุกคนหนูพูดผิด <laughs> ขอโทษค่ะ <laughs> เอาใหม่ <laughs> ไม่ ไม่ได้ปิด เอาใหม่ โอเค เราก็จะแรนดอมภาษาจีนขึ้นมาห้าคำอ่ะ สมมติวันนี้ห้าคำ ปึ๊บปึ๊บแรนดอมขึ้นมาปึ๊บ นี่ปึ๊บนะ แล้วเราก็มาเลย อ่ะ อย่างนี้คำว่า人อ่ะ แปลว่าคน อะไรอย่างนี้好นี่好แล้วก็很แล้วก็很好ลองแบบเอา เอาประโยคมาแบบ แบบ เขาเรียกนะ เอาประโยคมาที่เราจำวันนี้มา มันสามารถใช้คู่กันได้ไหม เป็นประโยคอะไรได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็อย่างอันนี้เนาะ人好很อันนี้ก็จะเป็น很好แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น好ก็จะเป็น好人เออ อะไรอย่างงี้เนาะ เออ ก็เนี่ย พอเราใส่ปุ๊บ ภาษาจีน ลองแปล แล้วก็เขียนพินอิน อะไรอย่างงี้นะทุกคน เออ เนี่ย ภาษาจีน อ่ะ เราเขียนจีนมาแล้ว ลองเขียนซิ เราจำพินอินของคำนั้นได้ไหมอ่ะ ทุกคนเก็ตเราปะ เราจำพินอินของคำนั้นได้ไหม เราก็เขียนไปปุ๊บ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  อะไรอย่างงี้ อืม แล้วก็เริ่มแบบ อ่ะ คำเริ่มเยอะละ ถ้าแบบเราเรียนมาเรื่อยๆ คำศัพท์เราเริ่มเยอะขึ้น ประมาณเป็นสิบละ ยี่สิบละ อะไรเงี้ย เราก็เลือกมาครึ่งนึงนะทุกคน เราก็เลือกมาครึ่งนึง ทุกคนงงหนูไหม เลือกมาครึ่งนึง เลือกมาครึ่งนึงอะไรเงี้ย เราก็ลองเริ่มซิ ลองแบบว่าเขียนตัวจีนซิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เขียนเสร็จ มาลองไล่พินอิน เขียนได้หรือเปล่า อันต่อไปก็คือลองแปล แปลได้หรือเปล่า อ่ะ ทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆทุกทุกๆวัน ทุกๆครั้งที่เราแบบได้คำศัพท์มาใหม่นะทุกคน แล้วแบบแรกๆมันก็อาจจะจำไม่ได้ มันก็อาจจะจำขีดผิด จำเสียงผิด เป็นเสียงสาม เป็นเสียงสี่ เสียงสอง เป็นเสียงสี่ อะไรเงี้ย เสียงเสียงสี่ เป็นเสียงสอง มันเป็นเรื่องปกติทุกคน เราก็ถ้าสมมติเรารู้ว่าเราผิด เราก็แบบ mark ไว้เลย mark ไว้ แล้วก็ครั้งต่อไปเราก็ต้องเหมือนแบบ เขาเรียกนะ เอาคำนั้นมาคัดเพิ่มอะไรอย่างนี้ เออ ว่าเรายังจำคำนี้ไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเริ่มเริ่มเริ่มอ่ะ แล้วก็อันเนี้ยแบบหลังๆมา เนี่ยช่วงแรกๆตัวจีนน่าเกลียดมากทุกคนอันนี้คือใบแรกที่หนูแบบเริ่มทำเลยนะ นี่แรกๆภาษาจีนน่าเกลียดมากอะไรไม่รู้ไม่สวยเลยอ่ะพอเราทำไปเรื่อยๆทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นอะไรไหม มันจะสวยขึ้นมันสวยขึ้นจริงๆเราอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจนะทุกคนว่าเอ้ยวันแรกอ่ะกูเขียนไม่สวยเลย แบบพอแบบเขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเส้นเส้นอะไรกูเริ่มชัดกูเริ่มแบบตวัดสวยมันเป็นสิ่งที่ น่ารักในการ <laughs> ที่เรากำลังเรียนภาษาจีนแล้วเราเขียนสิ่งนี้ได้ทุกคนมันน่ารักมากมากมากเลยนี่ เห็นปะ ตัวจีนเริ่มสวยแล้วก็เนี่ยอย่างอย่างอันเนี้ยเราเริ่มจากพินอินก่อนเราเนี่ยแรนดอมเลยคำศัพท์ที่เราคัดเราก็เริ่มจากพินอินก่อนปึ๊บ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 ไล่มาพอพินอินเสร็จเราก็มาไล่อีกแถวกลางภาษาจีนเรายังจำมันได้ไหมคำที่เราเคยเรียนไปคำที่เราคัดไปอะไรอย่างนี้ก็เอามาปึ๊บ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  แต่ว่าเรายังไม่ตรวจนะเดี๋ยวเราตรวจทีเดียวแล้วก็นี่คำแปลภาษาไทยปึ๊บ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  แล้วก็โอเคครบแล้วเราก็มาเช็คตรวจในหนังสือหรือว่าไฟล์อะไรก็ได้ที่เรามีคำศัพท์อันนั้นเนาะแล้วก็มาตรวจอุ้ยถ้ามันถูกถูกถูกโอเคเรายังจำมันได้อยู่อะไรอย่างงี้นะคนเห็นปะ เนี่ยเราทำซ้ำเยอะมากๆเลยนะต่อหนึ่งคำศัพท์ทุกคนทำซ้ำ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 ไปเรื่อยๆจนเหมือนแบบโอเคเราก็จำมันได้อะไรเงี้ยซึ่งการที่ทริคนี้ก็จะเป็นทริคแบบว่าทุกคนสามารถนำกระดาษอะไรก็ได้ที่เรามีนะทุกคนมาพับเป็นสี่ช่องแบบนี้ เออแต่ว่าเออมันจะมีเหมือนแบบหลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้แบบเราแต่ว่าพับเป็นสี่ช่องเหมือนกันแต่ว่าหลายๆคนจะใช้เป็นอีกแบบนึงก็คือเอ่อแถวนี้เป็นภาษาจีนพับไปอะไร อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีหลายๆคนที่ทำทริคนี้เหมือนกันนะส่วนมากเขาน่าจะทำทริคนี้กันนะทุกคนถ้าคนที่เรียนภาษาจีนอ่ะเพราะว่ามันทำให้เราจำคำศัพท์ได้ได้เร็วเหมือนกันเออแต่ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะคือเราไม่ได้แบ่งไม่ได้แบ่งช่องทุกคนคือแบบถ้าไปดูเราเคยเห็นเหมือนมีพี่คนนึงเขาก็มาแชร์ทริคนี้เหมือนกันนะแต่ว่าเขาจะไม่ได้แบบ เขียนรวมในหนึ่งช่องเหมือนเราในหนึ่งช่องของเราอะคือมันจะเป็นเหมือนแบบจีนพินอินแล้วก็ไทยเลยใช่ปะแต่เหมือนแบบที่เราเคยเห็นนะเขาเขาจะไม่ได้แบบใช้กันแบบนี้ก็ไปลองดูนะทุกคนว่าทุกคนแบบถนัดแบบไหนอะไรเงี้ยในการทริคที่แบบใช้ในการพับกระดาษอันนี้เนาะก็สำหรับเราเราใช้ประมาณนี้ละกันก็เออเราใช้เป็นแบบนี้ละกันก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าจำคำศัพท์ได้แม่นมากขึ้นก็จะเป็นอันนี้เนาะ แล้วก็สิ่งที่ต้องมีอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสมุดทุกคน สมุดจะบอกว่าสิ่งที่เราต้องมีอย่างหนึ่งคือสมุดสมุดอะไรก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นสมุดแบบราคาไม่ได้แบบเบอร์วังอลังการทุกคนอันนี้เราได้มาจากร้านสิบบาทซึ่งมันเป็นสมุดที่เรารู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้แบบแพงมากมายอะไรแล้วก็เราสามารถแบบเอามาใช้เขียนเอามาใช้ทำอะไรเงี้ยได้แล้วก็ ปกมันก็น่ารักดีแล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นห่วงนี้คุณภาพไม่ได้แย่ทุกคนเออเราก็เลยเหมือนแบบใช้เนาะแล้วก็เลยเหมือนแบบเนี่ยใช้สมุดเล่มนี้ในการที่แบบเขียนคำศัพท์ เขียน คำธรรมดาเนี่ยแบบว่าเนี่ย แบบเนี่ยคำศัพท์ทั่วไปคำศัพท์ง่ายๆที่เราแบบใช้เขียนเรื่องเวลา อะไรอย่างงี้เนาะ นี่เรื่องเวลานาฬิกาเป็นยังไง นี่จินเทียนโจเทียนอะไรเงี้ยโจเทียนหมิงเทียนเนี่ยอะไรเงี้ย เซียนจ้ายอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นแบบคำสั่งเวลาว่าวันนี้พรุ่งนี้เมื่อวานก่อนหน้านี้然后อะไรอย่างงี้เนาะหลังจากนั้นอะไรอย่างงี้เนาะทุกคนเซียนอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นเหมือนแบบทำอะไรก่อนนี้ก็คือเหมือนแบบตัวอย่างประโยคเช่นแบบว่าเราตื่นนอนก่อนค่อยไปแปรงฟันอะไรแบบนี้ก็จะใช้แบบเซียนอะไรแบบนี้เนาะเออก็นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบตัวอย่างประโยคจากคำว่าหวออะไรอย่างงี้เนาะก็เหมือนแบบหวอปู่มิงป้ายอะไรอย่างงี้ทุกคนก็จะเหมือนแบบเออฉันไม่เข้าใจหรือว่าหวอ มิงป้ายเลอหรือว่าจะเป็นหวอมิงป้ายอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าฉันเข้าใจอะไรเงี้ยหวอเขินเลยก็คือเหมือนแบบเออฉันเหนื่อยมากเลยอะไรแบบนี้คือเหมือนแบบอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประโยคที่แบบว่าง่ายๆเนาะที่แบบว่าเป็นคำว่าฉันอะไรเงี้ยฉันมันทำอะไรได้บ้างในแบบในชีวิตประจำวันฉัน我起床อะไรอย่างงี้แบบฉันตื่นนอนแบบประมาณนี้ อะไรอย่างงี้เนาะทุกคนอืม อืมแล้วก็นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบฉันอยู่ นี่ก็จะเป็นคำศัพท์ที่แบบว่ายังขึ้นต้นประโยคคำว่าฉันอะไรเงี้ยทุกคนก็我在工作นี่ฉันกำลังทำงานอะไรอย่างงี้นะทุกคนนี่ ในการจดของเราสมุดเราก็จะจดไว้ประมาณนี้นะทุกคนอืม นี่我不饿อะไรอย่างงี้เนาะ我不饿อะไรก็แบบฉันยังไม่หิว我饿了ฉันหิวแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ เออแล้วก็ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนสมุดเราก็จะเอาไว้จดแบบคำศัพท์ง่ายๆที่แบบว่าเออเราสามารถใช้ได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะทุกคนสมุดก็มีเยอะๆไปเลยเอาไว้จดบลาบลาโอเค อย่างสุดท้ายที่เราใช้นะคะก็เป็นเล่มนี้ เล่มนี้ทุกคนไม่รู้จักไม่ได้ใช่ไหมล่ะทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วก็คือเล่มแดงเล่มนี้ทุกคนทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีนะคะก็คือเจาะลึก เอช เค นะคะเล่มนี้เลยเล่มแดงเด็กจีนที่เรียนจีนทุกคนต้องมีนะคะทุกคนคือคำศัพท์เยอะมากเนี่ยมาแบบ โอ้โห จะบอกว่า มีแปลให้ครบอะ เนี่ย มีพินอินมีตัวจีนมีแบบนี่บอกด้วยว่าเป็นยังไงใช้ยังไงอะไรอย่างนี้เนาะนี่เห็นปะ มีหมดเลย เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยใช้เล่มนี้เออเล่มนี้เป็นเล่มที่ควรมีนะคะเล่มนี้แบบควรมีจริงๆทุกคนใครที่จะไปสอบ เอช เค ใครที่กำลังเรียนหรือแบบเริ่มเรียนอ่ะเราก็แนะนำนะเพราะว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะคำศัพท์เล่มนี้มันมีตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงหกเลยนี่ก็เอาไว้ใช้เรียนเอาไว้ใช้ดูอะไรอย่างนี้ได้คำแปลคำอ่าน อะไรอย่างนี้เนาะมีทั้งพินอินตัวจีนแล้วก็แปลไทยเออก็อธิบายเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายนี่เห็นไหม โอเค ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ สิ่งสำคัญในการเรียนภาษาจีนนะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะคะ เราคิดว่าคือความอดทนแล้วก็ความที่เรา ต้องใช้ความอดทนอย่างเดียวทุกคนในการเรียนจีนสำหรับเราอืม โอเคนะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปเนาะเราก็จะมาสรุปว่า ห้า ข้อสำคัญอะที่แบบ ห้า ข้อสำคัญในการเรียนจีนอะมันควรมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเราคิดว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ มันต้องเอ่อ เรียนพินอินให้แม่นทุกคนเพราะว่าพินอินอะมันคือการแบบว่าออกเสียงอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นพื้นฐานในการที่เราแบบจะใช้ออกเสียงแบบพวกจื้อซื่ออะไรเงี้ยมันมันสำคัญนะทุกคนถ้าออกเสียงผิดก็คือความหมายก็จะเปลี่ยนเลยหนึ่งพินอินนะที่เรารู้สึกว่ามันมันต้องแบบ สำคัญ งั้นเรารวบข้อหนึ่งอ่ะเป็นพวกเรื่องแบบการฝึกออกเสียงอะไรอย่างนี้เรื่องการ ฝึกออกเสียงละกันเออแบบพวกพินอินฝึกออกเสียงอย่างเงี้ยอยู่ในข้อหนึ่งละกันทุกคน แล้วก็ข้อสองเราคิดว่าเป็นเรื่องของการคัดคำศัพท์ อันเนี้ยสำคัญ เออ หนึ่งพินอินเนาะสองคัดคำศัพท์ ยิ่งเยอะยิ่งทบทวนทำสม่ำเสมอ มันจะทำให้เราแบบ เก่งขึ้นจริงๆ ทุกคนไม่มากก็น้อยจริง ๆ แต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าเราพัฒนามากขึ้น เออ แล้วก็สาม ข้อสามอะเรารู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่สำคัญมากๆในการเรียนภาษาจีนอยู่แล้วเรารู้สึกว่าสื่อภาษาจีนช่วยเราเยอะมากๆทุกคน ไม่ว่าจะเปลี่ยนการดูของเราอะถ้าปกติถ้าสมมติว่าทุกคนดูภาษาไทยให้เปลี่ยนจากสื่อไทยเป็นสื่อจีนทันที มันจะช่วยในการฟังแล้วก็เรื่องการออกเสียงได้ดีขึ้นว่าคนจีนจริงๆเขาสำเนียงแบบออกประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ย สมมติเราชอบดูแบบพวก vlog พวกคนที่เขาแบบชอบกินหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนลองหาแบบที่มันมีแบบภาษาจีนสอดแทรกเข้ามามันมันมันจะดีนะเออมันฝึกการฟังของเราได้ดีขึ้น แล้วก็เหมือนแบบ แรกๆอ่ะเราจะไปซีเรียสเราก็เป็นทุกคนเราจะไปซีเรียสว่าเอ้ยถ้าสมมุติเราดูสื่อภาษาจีนแล้วเขาจะมีซับไทยให้เราไหมหรือว่าเราจะเขาจะมีแบบซับอังกฤษให้เราไหมอะไรเงี้ยช่วงแรกๆเราเป็นนะทุกคนเราแบบหาดูอะไรก็ได้ที่เหมือนแบบเป็นสื่อจีนก็จริงแต่เรายังพยายามหาซับอยู่แต่ว่า คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องปรับตัวเองทุกคนเราเราลองแบบไม่เปิดซับเลยแล้วก็คือฟังเขาเป็นภาษาจีนเลยโดยที่เราแบบว่า โอเค ฟังฟังแรก ๆ อาจจะแบบ มันเหนื่อยเหมือนกันที่เราเหมือนแบบแบบฟังอะไรไม่ออกเลยแล้วไม่เข้าใจที่เขาพูดเขาพูดอะไรมันไม่สนุกอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเราลองทำทุกคนมันมันโอเคนะมันโอเคขึ้นตรงที่แบบเราพยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรนะยิ่งเราฟังไม่ออกอะเราจะมีอันนี้เราเรานะ แต่ไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่า แต่เราอะเป็นที่แบบพยายามฟังว่าเขาอะพูด ประมาณไหนเกี่ยวกับอะไรกำลังสื่อสารเรื่องอะไรกัน เราจะตั้งใจฟังมากขึ้นเอออันนี้เราเป็น โอเคหนึ่งพินอินเนาะเรื่องพินอินสองการคัดศัพท์เนาะสามคือการ เสพสื่อเนาะก็คือเสพสื่อให้เป็นภาษานั้นๆที่เรากำลังเรียนอยู่นั่นแหละทุกคนแล้วก็ สี่ สี่เหรอสี่เราก็คือน่าจะแบบคิดว่าเป็นการฝึกใช้เอามาฝึกใช้ประโยคง่ายๆในชีวิตประจำวันเลยทุกคนก็ เอ่อฝึกอืมฝึกนำมาใช้อะไรอย่างนี้แล้วก็ห้าเราก็คิดว่าควร ควรที่จะนำทุกอย่างนี้มาอยู่ในข้อห้าก็คือทำแบบสม่ำเสมอข้อห้าที่สำคัญในการเรียนจีนเราคิดว่าคือความอดทนและความสม่ำเสมอนะคะทุกคนเออก็เป็นห้าข้อนี้นะคะในการเรียนภาษาจีนเนาะแล้วเราก็จะบอกว่าเราไม่ได้แบบเป็นคนที่เก่งแล้วสามเดือนเราพูดได้คือเราไม่ได้บอกว่าเราเก่งขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้เป็นการแชร์ทริคเล็กๆที่เรารู้สึกว่าเราเรียนแล้วเราพัฒนาขึ้นทุกคนแล้วมันเริ่มจากศูนย์อะการที่เราเริ่มจากศูนย์อะแล้วพอมันสามเดือนผ่านไปตอนนี้เราออกเสียง ได้ดีขึ้นเขียนพินอินได้ออกเสียงแบบจากพินอินได้ถูกต้องแล้วก็เริ่มเขียนตัวจีนบางบางอันได้แล้วก็ สามเดือนที่ผ่านมาเราได้แบบการออกเสียงพินอินอ่านพินอินได้แล้วก็เขียนพินอินได้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะเริ่มเขียนตัวจีนในประโยคในชีวิตประจำวันง่ายๆได้อันนี้เราก็รู้สึกว่าเราเราภูมิใจแล้วทุกคนสามเดือนได้ได้ขนาดนี้เพราะว่าเราไม่ได้อย่างที่เราบอกไปเราไม่ได้เรียน
Depkodano.
หนึ่งอาทิตย์เราเรียนสามวันเราเรียนไม่เกินสองชั่วโมงทุกคนบางวันเราเรียนวันวันละสามสิบนาทีทุกคนจะบอกว่ามันมันเป็นเวลาที่แบบน้อยนิดแต่ว่าอย่างที่เราบอกว่าเราทำแบบสม่ำเสมอทำแบบสม่ำเสมออืมเราทำแบบอย่างนี้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าทริคที่เราแชร์อ่ะคือ มัน จะทำให้ทุกคนมีไฟในการเรียนภาษาจีนไหมแต่เราจะบอกว่า เอ่อพยายามทำให้เรามีไฟอยู่ตลอดเวลาทุกคนอย่าให้ไฟในตัวเองดับเพราะว่าเราเคยเป็นมาแล้วมัน มันอยู่ในช่วงตอนนั้นเราอยู่ในช่วงที่ จะขึ้นปีหนึ่งเนาะตอนนั้นเราก็ดาวมากๆเลยทุกคนจะบอกว่าเรื่องการเรียนอะเป็นอะไรที่เราเครียดมากเลยนะตอนที่เราอยู่ม หก แล้วเราจะขึ้นมหาลัยอะมันแบบ มันดาวมากมันดิ่งมากมันหมดไฟทุกอย่างเพราะว่า มันมันแบบ บอกไม่ถูกอะทุกคนมันหมดไฟไม่อยากทำอะไรเลยนะเออมันเป็นช่วงแบบ เราหมดหมดจริงๆทุกคนเออกว่าไฟในตัวเรามันจะขึ้นมาแล้วแบบอยากหาอะไรทำในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำอยากพัฒนาตัวเองอะตอนนั้นมันไม่มีความคิดนี้เลยทุกคนอืมแบบกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้มันก็ยากเหมือนกันกว่าเราจะปลุกไฟในตัวขึ้นมาอะไรเงี้ยก็อยากบอกทุกคนว่าอย่าให้ไฟในตัวเราดับนะเราต้องมีความแบบ อู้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 อย่างเงี้ย <laughs> เออแล้วต้องมีความอู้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 อย่างเงี้ยทุกคนแบบตลอดเวลาแล้วก็ในการเรียนเรารู้สึกว่าเรียนแบบแบบมันมีความเครียดอยู่แล้วแหละแต่เราพยายามทำให้ตัวเองไม่เครียดในการเรียนทุกคนพยายามแบบหาสื่อหรือว่าหาการ์ตูนแอนิเมชันภาษาจีนมาดูอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบเอ้ยเราอยากเรียนมากขึ้นว่าแบบเอ้ยพอเราดูการ์ตูนนี้แล้วมันทำให้เราแบบกระตุ้นให้เราอยากมีไฟอันเนี้ยทุกคนถ้าทุกคนมีความสุข เรารู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่ามันโอเคนะมันเป็นอะไรที่โอเคแบบว่าเราดูสิ่งสิ่งนี้แล้วเลยแบบอยากกลับมาแบบพัฒนาตัวเองอยากทำอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมันทำได้ทุกคนทุกคนเออแล้วก็จะบอกว่าทุกคน加油เราทำได้นะคะทุกคนอืมอย่าไปกลัวแต่เราก็กลัวอยู่เหมือนกัน อย่ากลัวอย่ากลัวอะไรเงี้ยอย่ากลัวที่จะเริ่มลงมือทำเออเราต้องแบบทำเลย อืม ก็อันนี้ก็วันนี้นะคะ ก็จบคลิปประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆคนไหนที่ผ่านเข้ามาเนาะมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ อย่าปล่อยให้ช่องเราเหงานะทุกคน เราก็จะบอกว่าเราเป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เออก็หาหาอะไรแบบอ้อแล้วก็อีกอันนึงที่เราก่อนจากคลิปนะคะ เวลาเราเรียนภาษาจีนเสร็จใช่ไหมก็ คือแบบสมมติในวันนี้เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะจำคำศัพท์ได้ประมาณนี้สมมติ สิบห้าคำยี่สิบคำถ้าสมมติเราทำได้เราก็จะไปหาของอร่อยๆกินทุกคนมันทำให้เราแบบเขาเรียกอะไรนะมีพลังพลังในการใช้ชีวิตแล้วก็ในการกลับมาเรียนภาษาจีนอย่างเงี้ยพอเราแบบเรียนเสร็จในวันนี้โอเค process เราเสร็จแล้วเราก็แบบไปหาของอร่อยกินของหวานไหมของคาวไหมอะไรเงี้ยเออเอาแบบเป็นรางวัลให้ตัวเองเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็ happy แล้วนะคะทุกคนก็บ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะจะถึงห้าร้อย sub แล้วบ๊ายบายอูว้าฮ่าฮู